สวัสดีค่ะ เรียนเยอรมัน by Laky ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน วันนะคะ ชื่อวันในภาษาเยอรมันว่ามีคำไหนบ้างนะคะ ซึ่ง ที่นี่เขาก็ใช้เหมือนที่เมืองไทยก็คือ มีวันจันทร์ถึงวันศุกร์ วันเสาร์อาทิตย์ และก็วันนักขัตฤกษ์นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเรียนพร้อมกันเลย ไปเลยค่ะ นะคะ วัน ภาษาเยอรมันเขาเรียกว่า der Tag der Tag ถ้า2วันขึ้นไปก็คือ die Tage die Tage เราจะมาเริ่มจากวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ วันจันทร์ตัวแรกก็คือ der Montag der Montag วันเนี่ยจะเป็นเพศชาย เพศชายก็คือ der นะคะ อันนี้เราจะจำแล้วก็เรียน ตามคลิปต่อๆไปคือเป็นเพศชายให้จำไว้เลยนะคะ แล้วก็ วันอังคารก็คือ der Dienstag der Dienstag วันพุธ der Mittwoch der Mittwoch วันพฤหัส der Donnerstag der Donnerstag วันศุกร์ der Freitag der Freitag วันศุกร์นะคะ วันเสาร์ der Samstag der Samstag วันอาทิตย์ der Sonntag der Sonntag ถ้าวันเสาร์อาทิตย์รวมกันก็คือเป็นวันหยุดสัปดาห์ เราก็จะเปลี่ยนเป็น das Wochenende das Wochenende ก็แปลว่าวัน สุดสัปดาห์ ซึ่งหมายถึงว่าวันเสาร์อาทิตย์นะคะ และถ้าเป็น วันนักขัตฤกษ์หรือวันหยุด เราก็จะพูดว่า der Feiertag der Feiertag ถ้าเป็นวันนักขัตฤกษ์มากกว่า2วันก็จะบอกว่า die Feiertage die Feiertage เวลาเราพูด เราจะพูดเป็นทีละคำอย่างที่ได้พูดก็คือ เราจะได้รู้ว่าอย่างคำว่า Frei a Tage ก็มี4คำใช่ไหมคะ เหมือนกับว่าเราจะได้รู้ว่าคำมันเว้นวรรคตรงไหน แต่เวลาเราพูดเป็นคำเราก็พูดรวมไปเลย เช่น das Wochenende das Wochenende ก็คือวันหยุดสัปดาห์ใช่ไหมคะ วันนี้เราก็ได้เรียนรู้วันมาแล้วว่าวัน ภาษาเยอรมันก็คือ der Tag 2 วัน die Tage แล้วก็วันจันทร์ Montag ก็เป็น der Montag อังคาร der Dienstag พุธ Mittwoch Donnerstag ก็วันพฤหัส Freitag วันศุกร์ Samstag วันเสาร์แล้วก็ Sonntag วันอาทิตย์นะคะ เอาละวันนี้เพื่อนๆก็ได้เรียนรู้กันแล้วนะคะว่าวันภาษาเยอรมันเขาพูดว่ายังไง เดี๋ยวเราก็จะได้ไปเรียนตัวเลขกันในคลิปหน้านะคะ เราก็ท่องวันจันทร์ถึง วันอาทิตย์ท่องบ่อยๆ เดี๋ยวก็จำได้นะคะ เรียนภาษาเยอรมันไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายให้เราฝึกทุกวันนะคะ แล้วเจอกัน Tschüss schönen Tag noch นะคะ แล้วเจอกัน